สวัสดีชาวยูทูบเบอร์และก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV และนี่คือ 15 อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ เกมแนวเอาชีวิตรอดช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมาแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดก็สามารถเข้ามาดูเกมในคลิปนี้ได้นะ รับรองเลยนะครับว่าน่าเล่นทุกเกมแน่นอนนะครับ และส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค และส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนะเราไปดูกันเลยครับ เกมอันดับที่ 15 Dead 4 Returns เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี้มันก็จะออกแนวคล้ายกับเกม Days Gone เลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายไปแล้ว และมันก็จะเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฝูงผีดิบซอมบี้ต่างๆนะครับ ซึ่งซอมบี้ภายในเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ เกมนี้เนี่ยคุณก็จะต้องคอยหาพวกสิ่งของต่างๆ ในการเอาชีวิตรอดนะครับ และคุณก็จะต้องยิงต่อสู้กับเหล่าซอมบี้อะไรแบบนี้นะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้กันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เล่นกับเพื่อนได้แบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 14 LifeAfter หลายคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีนะครับกับเกม LifeAfter ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีการพัฒนาและก็มีการอัปเดตบ่อยมากๆเลยนะ ซึ่งล่าสุดเกมนี้ก็ถือว่าพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเล่นภายในเกมหรือว่ากราฟิกอะไรแบบนี้นะ และเกมนี้มันก็จะมีตัวละครให้คุณได้เลือกใช้กันด้วยนะครับ และส่วนทางด้านภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มมากๆเลยนะ และเกมนี้มันก็จะมีในเรื่องต่างๆ ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีในเรื่องแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 13 Murderer Online หลายคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีนะครับกับเกม Murderer Online เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นตำนานเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากพวกผีต่างๆ ซึ่งรูปแบบการเล่นภายในเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ระหว่างฝ่ายผีและก็ฝ่ายคนนะครับ และใครที่เล่นเป็นฝ่ายผีก็จะต้องตามล่าผู้รอดชีวิตนะ และใครที่เล่นเป็นฝ่ายคนก็จะต้องหนีจากพวกผีต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกและก็ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะ และก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ไม่กินสเปคมือถือแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 12 Mimicry เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกแนวคล้ายกับเกม Among Us เลยนะครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นภายในเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ระหว่างฝ่ายผู้รอดชีวิตและก็ฝ่ายสัตว์ประหลาดนะครับ ซึ่งคนที่เล่นเป็นสัตว์ประหลาดก็จะต้องตามล่าผู้รอดชีวิตนะ และคนที่เล่นเป็นผู้รอดชีวิตก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังภายในเกมนี้ก็คือเพื่อนของตัวเองนะครับ คือบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนที่มากับเราเนี่ยเขาเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสัตว์ประหลาดภายในเกมนี้สามารถแปลงร่างเป็นผู้รอดชีวิตได้ด้วยนะ ซึ่งคุณก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะครับ และส่วนด้านภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 11 Granny หลายคนก็กำลังรอเกมนี้กันอยู่นะครับว่าเกมนี้มันจะเล่นออนไลน์ได้เมื่อไหร่นะ ซึ่งล่าสุดเกม Granny ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้แล้วนะครับ แต่ในเวอร์ชันนี้มันไม่ใช่เวอร์ชันแบบ Official นะครับ แต่มันเหมือนเป็นเวอร์ชัน fan-made อะไรแบบนี้นะ โดยเกมนี้เราก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากคุณยาย Granny นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าคุณยายภายในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโหดมากๆเลยนะ และภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยตามหาพวกสิ่งของต่างๆ ในการเอาชีวิตรอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปืนหรือว่าปืนยิงยาสลบอะไรแบบนี้นะ รวมไปถึงการตามหาทางออกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม Granny อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 10 Project Winter สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฆาตกรก็นี่เลย เดิมทีแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะครับ และตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะ เรียกได้ว่าในเวอร์ชันมือถือก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ โดยการเล่นภายในเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ระหว่างฝ่ายฆาตกรและก็ฝ่ายผู้รอดชีวิตนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นเป็นฆาตกรก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกเล่นเป็นผู้รอดชีวิตก็ได้นะ โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี และก็เป็นเกมที่เล่นสนุกนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฆาตกรแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 9 Oxide เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกแนวคล้ายกับเกม Rust เลยนะครับ ซึ่งใครที่กำลังรอเกม Rust อยู่ก็สามารถลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งบนเกาะแห่งนี้มันก็จะเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์ร้ายนะครับ หรือว่าผู้คนด้วยกันเองนะ และเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะ และส่วนด้านภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่กินความจำค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่กินความจำน้อยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 8 Survival Nation Mobile เดิมทีแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน และตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าในเวอร์ชันมือถือก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้เวอร์ชัน PC เลยนะ โดยเกมนี้ก็ใช้เราเอาชีวิตรอดจากภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ความหิวนะครับ หรือว่าผู้คนด้วยกันเองนะ โดยมุมมองภายในเกมนี้มันก็จะเป็นมุมมองแบบด้านบนนะครับ และส่วนทางด้าน map หรือว่าแผนที่ภายในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะ และก็จะมีสถานที่ต่างๆ ที่รอให้คุณไปสำรวจเยอะมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 7 Path of Titans เดิมทีแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน และตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าไดโนเสาร์ เกมนี้มันก็จะมีไดโนเสาร์ให้คุณได้เลือกใช้กันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์อย่าง T-Rex อะไรแบบนี้นะ และเกมนี้คุณก็จะต้องต่อสู้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับเพื่อคว้าชัยชนะอะไรแบบนี้นะ และส่วนทางด้านภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 6 Dawnlands เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบสไตล์อนิเมะซึ่งเกมนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบภาษาไทยนะครับ ซึ่งใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลยนะ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซีนะครับ และมันก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวและก็ภัยอันตรายเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหิวนะครับ หรือว่าพวกศัตรูอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์หรือว่าภาพภายในเกมนี้มันทำออกมาได้ค่อนข้างสวยและก็อลังการมากๆเลยนะ และส่วนทางด้าน map ต่างๆ ภายในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ คือภายในเกมนี้เราสามารถไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีอิสระสูงและก็ค่อนข้าง Open World มากๆเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีความอลังการแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 5 Lost Light สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยก็นี่เลย ซึ่งรูปแบบการเล่นภายในเกมนี้มันก็จะคล้ายกับเกม Arena Breakout เลยนะครับ คือเกมนี้มันจะให้เราฟาร์มของแล้วก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้นะ หรือว่าหนีไปให้ได้นั่นเองนะครับ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับเหล่าศัตรูมากมายเลยนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องต่อสู้และก็ฟาร์มของแล้วก็จะต้องหนีไปให้ได้นะ และในระหว่างทางภายในเกมนี้เนี่ยคุณก็จะได้เจอกับเหล่าอุปสรรคมากมายเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกและก็ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้กันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรที่มันมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 4 Fortnite Mobile หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีนะครับกับเกม Fortnite Mobile ซึ่งรูปแบบการเล่นภายในเกมนี้มันก็จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ Battle Royale นะครับ โดยเกมนี้คุณก็จะต้องยิงต่อสู้กับคนอื่นฟาร์มของ และคุณก็จะต้องเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้คุณถึงจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับผู้เล่นมากมายเลย และเกมนี้มันก็เป็นเกมที่มีอะไรค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ และก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆให้คุณได้เลือกทำกันเยอะมากเลยนะ โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกหรือว่าระบบการเล่นต่างๆภายในเกม และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม Fortnite อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 3 Kompete Battle เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้มันก็จะออกแนวคล้ายกับเกม Fortnite เลยนะธีมหลักของเกมนี้มันก็จะเป็นแนวแบบยุคอนาคตนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้คนถึงจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับผู้เล่นโหดๆเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำภาพออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ และส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็จะต้องเตรียมมือถือที่มีสเปคไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็กระตุกแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็เตือนไว้ก่อนนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 2 Rust Mobile หลายๆคนก็น่าจะรอเกมนี้กันอยู่นะครับกับเกม Rust Mobile ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวมานะครับว่าเกม Rust จะมาลงบนมือถือนะ ซึ่งข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะครับ และผมก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะ และล่าสุดตัวเกมก็มีการอัปเดตค่ายพัฒนาอย่าง Level Infinite นะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็เป็นค่ายเกมที่พัฒนาเกมดังมาเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Arena Breakout Tower of Fantasy หรือว่าเกม PUBG Mobile นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมารอดูกันนะครับว่าเกมนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะ และสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่1แล้วนะครับ Call of Duty Warzone Mobile หลังจากที่รอคอยกันมานานเกมนี้ก็กำลังจะเปิดตัวให้เล่นแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเปิดตัวให้เล่นประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้นะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เลื่อนบ่อยมากๆเลยนะครับ คือแบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะ ไม่รู้ว่าจะเปิดตัวไหนนะครับ ผมคิดว่าล่าสุดเขาก็ไม่น่าจะเลื่อนแล้วนะ และส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ รับรองเลยนะครับว่ามันแน่นอนนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 15 อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ และส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าจะอันดับเกมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์เองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.
If the kingdom's